ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มุมเดิมที่เดิมแต่เวลาเปลี่ยน แล้วก็คั่วเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วคั่วพริกเนาะ พริกป่นหมด แต่วันนี้ข้าวคั่วหมดค่ะ คั่วข้าวคั่ว เมื่อวานโทรหาแม่แล้วก็ถามแม่แล้วว่าควรจะใช้ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียว แกบอกว่าข้าวเหนียว ขนาดคั่วพริกยังต้องโทรถามแม่ ก็อยู่บ้านเหงาๆเนาะ ไม่ได้ทำอะไรจริงๆอะช่วงเนี้ยโควงโควิดก็อย่างที่บอกแล้วว่าที่ฟินแลนด์ตอนนี้ก็หนักหนัก หนักเลยแหละช่วงหลังปีใหม่มาเนี่ย พุ่งทะลุหมื่นสองหมื่นต่อวันโอ้โห ไม่กล้าออกไปไหนเลยอะ ไปร้านค้าซื้ออาหาร ก็ ไปเฉพาะที่ร้านค้าซื้ออาหารซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ต้องรีบกลับบ้าน ไม่แวะไหนอะไรยังไงเลยไปทานอาหารก็ ไปบ้าง แต่ก็ลดน้อยลงเยอะ วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันดี <laughs> ก็เดี๋ยวคั่วข้าวคั่วไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเม้าท์มอยกันไปด้วยเนาะ ก็ถ้าใครเคยดูคลิปจูเนาะตอนที่ ปีใหม่ ตอนที่คริสต์มาสเออตอนที่เปิดของขวัญคริสต์มาสจูเคยโปรยไว้ว่าเออไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับว่าการที่ภรรยาอย่างเราๆอ่ะ อยากจะขอของขวัญชิ้นพิเศษจากสามีอ่ะ มันมีเคล็ดลับยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟัง แต่ขอบอกว่า เคล็ดลับหรือเทคนิคที่จะมาเม้าท์มอยกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ ได้ของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นใหญ่ๆจากสามีเป็นประจำอยู่ตลอดเวลาเนี่ย คือว่าได้ง่ายว่าง่ายๆคือ ได้มาตลอดโดยที่ไม่ต้องมีเทคนิคไม่ต้องมีเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้กระโดดข้ามคลิปนี้ไปเลยเนาะ <laughs> ที่เราจะมาเม้าท์มอยพูดคุยกันก็คือในกรณีที่ว่า โดยปกติคือภรรยาทั่วๆไปอย่างเราๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคจูเข้าใจหรอว่าทุกวันนี้ผู้หญิงเราอะเก่งมากทำมาหากินหาเงินบางคนหาเงินได้เยอะกว่าผู้ชายอีกนะ ก็คือการจะได้ของ โปรดอะไรที่เราอยากได้เนี่ยผู้หญิงเราสมัยนี้ก็ซื้อเองสบายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หาได้ซื้อเองได้ไม่ต้องง้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ จุ มาเม้าท์มอยกันในในมุมที่ว่าเออบางทีภรรยาน่ะ การที่เราได้ของของขวัญชิ้นพิเศษหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเป็นของพิเศษจากสามีอ่ะมันจะเป็นความอีกความรู้สึกหนึ่งใช่ไหมอ่ามันจะแตกต่างจากอารมณ์ที่ว่า ฉันหาเงินได้เองฉันซื้อเองได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะคะ การที่เราได้ของจากสามีเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบ รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจรู้สึก มันจะมีความรู้สึกบางอย่างที่มันรู้สึกว่าแบบเออสามีให้เกียรตินะสามีเห็นความสำคัญของความสุขเรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คือเราจะมาคุยกันในมุมมองนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจุ๊ขออธิบายไว้เพิ่มเติมนิดนึงว่าคำว่าของขวัญชิ้นพิเศษในที่นี้คือ มันขึ้นอยู่แต่ละครอบครัวมันแล้วแต่ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ย จะดูแลกันในลักษณะยังไงนะเข้าใจไหมคะคือหมายความว่า จูไม่ได้หมายความว่าคำว่าของขวัญชิ้นพิเศษจะต้องแบบโอชิ้นละหลายหลายแสนหลายล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านมันมันมันไม่ใช่นะคะคือหมายความว่า อ่าตรงนี้คือเอาแค่ว่าในครอบครัวเราแล้วกันเนาะอ่า ว่าเออบางคนอาจจะแบบชิ้นละ เป็นระดับพันหรือระดับหมื่นนี่ก็ถือว่าแบบอุ้ยเยอะมากแล้วก็คือแบบสำหรับเราหรืออะไรเงี้ยแล้วคุณค่าของของที่เราได้จากคนที่เรารักหรือคนที่รักเรานะมันแบบ มันมีคุณค่ามากเสมอเนาะตรงนี้เราก็จะไม่ไปเปรียบเทียบกับกับกับคนที่เขาได้แบบโอ้โหชิ้นละหลายล้าน บางคนอาจจะมีคำถามถามว่าอ่ามีเคล็ดลับมาบอกกันแบบนี้แสดงว่าตัวเองได้ของขวัญ เยอะอะสิบ่อยละสิหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่จริงๆจุ๊กจะบอกเลยนะว่าไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะตัวเองก็คือไม่ได้หมายความว่าได้เยอะได้บ่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยก็คืออาจจะปีละชิ้นหรือสองชิ้นตาม วาระโอกาสแค่นั้นเองคือมันจะเหมาะกับ ครอบครัวเราความเป็นอยู่อะไรทุกอย่างของเราคือแค่นี้คือเหมาะกับเราแล้วไงไม่ได้หมายความว่าแบบโอ้ยโอเวอร์อลังการอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ เพราะจูที่ที่มาเล่าสู่กันฟังตรงนี้เพราะจูมองว่าทุกครอบครัวน่ะทุกครอบครัวสามีภรรยาน่ะ จูเชื่อว่าทุกคนน่ะมีการซื้อของให้กันอยู่แล้วภายในครอบครัวเนาะอาจจะเป็นวาระโอกาสหรือไม่วาระโอกาสเนี่ยก็จะมีการซื้อของเออซื้อให้สามีสามีซื้อให้ภรรยาอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของครอบครัวใช่ไหมแต่ทีนี้จูมามองจูมาพูดในมุมมองที่ว่าถ้าเกิดว่าคือเราอะ เหมือนความหมายทำนองที่ว่าเออฉันงดสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นที่เธอจะซื้อให้ฉันน่ะแต่ฉันอยากจะได้ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งที่มัน มันพิเศษสำหรับฉันน่ะเออจุมองจุจุมองในมุมนี้แล้วก็จุจะพูดในมุมนี้อะค่ะ มนุษย์เราอะการที่เวลาเราซื้อของอะซื้อชิ้นไม่แพงอะสามารถซื้อได้ตลอดเลยจริงไหมอย่างเช่นซื้อละชิ้นละเท่านี้ชิ้นละพันสองพันหรืออะไรเงี้ยซื้อกันได้ตลอดเวลาเลยแต่พอจะขึ้นมาเป็นชิ้นละสมมุติว่าหลายหมื่นหรือมากกว่านั้นอะไรเงี้ยบางครั้งคือจะไม่จะไม่อยู่ใน plan เลยว่าจะซื้อถูกต้องไหมคะก็คือเหมือนกับว่าอาจจะซื้อยากนิดนึงแต่ทีนี้ ถ้าเรามองในในมุมกลับกันว่าเอ้ยการที่เธอซื้อให้ฉันชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันรวมกันหลายๆปีหลายๆชิ้นเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับชิ้นใหญ่ ชิ้นหนึ่งที่ฉันอยากได้เลยนะอย่างเงี้ยคือจุ๊มองในมุมนี้ไงเพราะว่าจุ๊ไม่รู้นะผู้หญิงบางคนก็อาจจะชอบแบบว่าเอ้ยฉันอยากฉันชอบอย่างเงี้ยฉันชอบคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆฉันไม่ได้ชอบของอะไรที่ มีราคาแพงแล้วเป็นชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบฉันชอบแบบ เอ่อใช้ชิ้นละเล็กแล้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอาจจะเป็นแบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนอ่า แต่ว่าอย่างเราอย่างจูเนี่ยจูจะเป็นประเภทว่าจะไม่จะไม่ซื้อของเรื่อยเปื่อยแล้วก็จะไม่จะไม่ช็อปอะไรมากมายแต่จูจะเป็นคนที่ถ้าจูชอบอะไรอ่ะถ้าเป็นชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยก็คือจะจะขอเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งเลยอย่างนั้นอ่ะ คือขอโทษเกริ่นมายาวมากเพราะว่ามันมันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟเนาะไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่ว่าเฮ้ยจะให้เหล่าภรรยาทั้งหลายมาแบบมาบังคับสามีมาขู่สามีมานู่นนี่นั่นสามีคือไม่ใช่นะคะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่หนึ่ง ในประเด็นหัวข้อที่ว่า ทำยังไงเมื่อภรรยาเนี่ยอยากได้ของขวัญชิ้นพิเศษจากสามี ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือจูแนะนำว่า ต้องรวมวันสำคัญทุกวันเข้าด้วยกัน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนก็คือจะรู้อยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันครบรอบวันแต่งงานวันปีใหม่วันคริสต์มาสวัน เอ่อ พบกันครั้งแรกวัน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะนึกได้อะ ให้รวมมันเข้าไว้ด้วยกัน คือหมายความว่าของขวัญทุกชิ้นที่เธอคิดว่าจะให้ฉันน่ะรวมมาอยู่ในชิ้นเดียวกันนี้ได้ไหม นี่คือเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วมาเคล็ดลับข้อที่สอง เคล็ดลับข้อที่สองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ก็คือว่าเราจะต้องยืนยันความหนักแน่นในสิ่งนั้นน่ะ หมายความว่า หมายความว่ายังไง คืออย่างเช่น เออ เราอยากจะได้ของชิ้นหนึ่ง เราอาจจะมีเทคนิคที่ว่า คือพูด พูดถึงเขาเรื่อยๆ ตามวาระโอกาส เวลาเรามีการสนทนากันเล่นกันหยอกล้อกันก็คือ ก็คือจะไม่ลืมสิ่งเนี้ยที่เราอยากได้ก็จะมีพูดแทรกไปบ้างในบางช่วงที่เรามีการสื่อสารสนทนากันไง ให้เขารู้ว่า เออ สิ่งเนี้ยที่เราอยากได้น่ะ มันอยู่ในหัวฉันตลอด <laughs> ฉันยังไม่ลืมนะ ผ่านไปสองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน ฉันก็ยังจำได้ มันยังอยู่ในหัวฉัน ให้เขารู้สึกแบบนั้นว่า เออ เรายังต้องการสิ่งนั้นอยู่ <laughs> นะ แล้วเคล็ดลับข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ ก็คือว่า คือผู้หญิงเราอ่ะ อย่าเป็นคนที่ช็อปเรื่อยเปื่อยอะค่ะ คือหมายความว่า เอ่อ คือแต่ แต่จุเข้าใจนะ ผู้หญิงเราอะ เวลาเราก็ต้องมีการช็อปอยู่เรื่อยๆ เป็น ถ้าเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยมันเป็นปกติของผู้หญิงอะเนาะ อย่างเช่น เออ เครื่องสำอาง เฮ้ย เครื่องประดับชิ้นนี้สวยเล็กๆน้อยๆ เสื้อผ้านิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงเราอะมันมีสิ่งนี้กันอยู่แล้ว แต่คำว่าช็อปเรื่อยเปื่อยของจู้เนี่ยคือหมายความว่าซื้อของแพงตลอดเวลาเลย อืม จู้หมายความว่าอย่างนั้น การที่เราอะ คือต้องการที่จะซื้อของแพงตลอดเวลาเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทุกเดือนเนี่ย คือมันสามีเขาก็จะมองว่าแบบ เออ เธอก็แบบสายช็อปขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วคือเขาจะไหวหรอใช่ไหม เออ แล้วเธอจะเล่นชิ้นใหญ่ๆตลอดเวลาน่ะ คือถ้าใครมีสามีที่แบบมั่งคั่งแล้วก็ให้ความสำคัญกับความสุขตรงเนี้ยของคุณน่ะ มันก็ถือว่าโอเค มันก็คือกระโดดข้ามตรงนี้ไปเนาะ กระโดดข้ามคลิปนี้ไป แต่ แต่อย่างเราๆเนี่ย สามีเราไม่ได้แบบว่าสาย สายเปย์หนักขนาดนั้นที่แบบ คือไม่ได้มี ไม่ ไม่ได้มีจะมาจะเปย์อะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ แต่ว่าถามว่าเขาให้ได้ไหมในกรณีนี้ก็คือว่าสามีทุกคนน่ะ ถ้าเขาเห็นความสำคัญของความสุขของภรรยาเนี่ย เขาจะให้ได้ ก็คือให้ได้ในกรณีที่ว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงของเขานะ แล้วก็ประการด่านสุดท้ายก็คือเคล็ดลับข้อที่สี่ จริงๆถ้า ถ้าผ่านมาสามข้อแล้วเนี่ยดูว่าโอเคมีแนวโน้มที่สามีแบบ จะ จะจะซื้อให้จะให้อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องมาถึงเคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ แต่เคล็ดลับข้อที่สี่เนี่ยก็คืออย่างที่บอกแหละคือปราการด่านสุดท้ายสำหรับในความรู้สึกจูนะก็คือ เสนอไปเลยค่ะว่า คนละครึ่ง <laughs> คือข้อเนี้ย มันเป็นอะไรที่ เด็ดขาดเลยบ่งบอกคือบอกให้สามีรู้เลยว่า ฉัน ต้องการสิ่งนี้จริงๆนะฉันอยากได้อันนี้จริงๆฉันรักมันจริงๆฉันยอมที่จะจ่ายครึ่งหนึ่งอืมบอกไปเลย <laughs> การที่ภรรยาจะได้ของขวัญจากสามีเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า สามีจะต้องร่ำรวยมหาเศรษฐีมีตังเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นคือ จุไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะคือตัดตัดสิ่งนี้ออกไปได้เลย คือไม่ได้หมายความว่าเออจะต้องในกรณีที่ว่ามีสามีรวยมีสามีมีเงิน ไม่ใช่นะคะ เคยเจอไหมคะเคยได้ยินมาไหมคะประเภทที่ว่า สามีรวยนะคะร่ำรวยมหาศาลมากนะคะแต่ว่าเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับความสุขของคุณเลย ของชิ้นละไม่เกินหมื่นน่ะเขายังไม่ซื้อให้จริงไหมคะ อืมเพราะฉะนั้น การที่จะได้ของขวัญอะไรประมาณเหล่านี้ จุถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคนสองคนก็คือสามีกับภรรยาในส่วนของสามีเนี่ยอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยเลยพื้นฐานของเขาเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสุขของภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องมีพื้นฐานตรงนี้แล้วในส่วนของภรรยาเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าในฐานะที่คุณเป็นภรรยาคุณควรจะต้องได้ของขวัญชิ้นพิเศษจากสามีมันก็ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าการเป็นภรรยามันก็ต้องเป็นยังไงคะมันก็ คือเราจะต้องเป็นภรรยาที่ มีมีคุณค่าที่คู่ควรนะคะคือคือคือเข้าใจความหมายที่จูจะบอกไหม นั่นแหละก็คือว่าเราเองก็ต้องเป็นภรรยาที่ว่า มีคุณค่าที่คู่ควรจะได้รับอะไรดีๆอะค่ะนั่นนั่นคือความหมายของจูอะเนาะอืมแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเม้าท์มอยกันมาเนี่ยนะคะเรามองแค่ในครอบครัวเราว่าครอบครัวเราเนี่ยสามารถให้กันได้ในระดับไหนแค่นั้นเองเอาแค่เหมาะกับครอบครัวของเราเราอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าคำว่าชิ้นพิเศษนะคือต้องหลายล้านหลายแสนมันมันมันไม่ใช่นะโอเคมันมันมันจูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น อื่นคำว่าเป็นภรรยาที่ มีคุณค่าที่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเนี่ยหมายความว่า ให้เรา ให้เราคือเป็นในแบบของเราอะเข้าใจไหมคะคือเป็นในแบบของเราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าแบบโหยดูดิภรรยาคนอื่นมันทำกับข้าวเก่งเสน่ห์ปลายจวักเยอะแยะทำงานเก่งแบบไอ้นู่นก็เก่งไอ้นี่ก็เก่งสวยเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับกับกับครอบครัวอื่นนะเอาแค่ตัวเรากับครอบครัวของเราก็พอ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเลยอือหือ อย่างจุเนี่ยคือบอกเลยว่าเสน่ห์ปลายจวักจุอะ ต่ำเตี้ยมาก <laughs> คืออันนี้ก็จะ เป็นอะไรที่ ไม่ได้มีเอ่อ เสน่ห์อะไรเลยกับการทำอาหารทำครัวขนมอะไรต่างๆคือ จุไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งไม่เลยแต่ว่าเราก็เพียงแค่ว่าโอเคฉันไม่ได้เก่งอะไรแบบเลิศเลอแต่ฉันเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวฉันได้เออแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยคือจะไม่ไปเปรียบเทียบกับใครว่าแบบโอ๊ยดูสิเขาเก่งเขาทำขายได้เลยเขาอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่อะ เราก็มีดีในแบบของเราถูกไหมคะอืมไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ก็ไม่ได้หมายความว่าเออใครที่ไม่ได้รับจะไม่เป็นครอบครัวที่น่ารักสามีไม่รักมันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะคืออย่ามองประเด็นผิดไปเนาะเรามองแค่ว่าเออชีวิตครอบครัวทุกคนน่ะเราก็มีเทศกาลกันทุกคนนั่นแหละทุกคนก็มาเจอเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสต่างๆนานากันอยู่แล้วแล้วก็โดยพื้นฐานมนุษย์ทุกคนน่ะจะมากจะน้อยจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนี่ยมนุษย์ทุกคนน่ะอยากได้ของขวัญอย่าปฏิเสธตรงนี้เลยเนาะอืม เออบางครั้งอ่ะเราได้ของขวัญสเปะสปะไปอ่ะเราอยากจะได้ของขวัญที่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะความหมายจูคืออย่างนั้นถ้าเราอยากได้ของขวัญที่เป็นชิ้นเป็นอัน แบบสักชิ้นนึงอย่างเงี้ยอืม เราควรจะพูดคุยกันยังไงสื่อสารกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยในประเด็นเนี้ย point เนี้ยคือสิ่งที่จูว่าอยากจะสื่อสาร ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ ให้พาเที่ยวพาดูสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่แต่บ้านเนาะป่าก็ไม่ได้ออกเพราะว่าปกติหน้าร้อนเราก็ต้องจะแบบโอเคไปเดินป่าไปหาเห็ดไปเก็บผลไม้อะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเยอะกว่านี้หน่อยแต่หน้าหนาวเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่คนเราก็จะอยู่แค่ ในบ้านอืมยิ่งโควิดด้วยไปไหนก็ไม่สะดวกอะค่ะ นั่นแหละพอถึงนู่นละค่ะมีนาเมษา ช่วงเมษาพฤษภานู่นนะคะก็จะมีเรื่องราวมากมายมาเล่าสู่กันฟังมากกว่านี้เนาะก็ยิ่งใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง ผลไม้ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวช่วงนู้นน่ะจูก็จะได้นำมาเล่าสู่กันฟังเยอะกว่านี้ใครชอบสตรอเบอรี่อย่าไปเที่ยวสวนสตรอเบอรี่ไปเก็บสตรอเบอรี่ใครอยากจะขายสตรอเบอรี่หรือใครอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้อะไรเงี้ย อ่า หรือว่าการขายหน้าร้านเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสิ่งเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ยิ่งถ้าคนที่อยากจะแบบว่าโอ้ยอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้อะ มันยากไหมอะ <laughs> แต่อันนี้จุ๊บอกไว้เลยเบื้องต้นว่ามันค่อนข้างยาก <laughs> มัน มันยากเพราะอะไร ก็คือจุ๊เกริ่นให้นิดนึง มัน มัน มันไม่ยากที่จะทำ มันยากในส่วนหนึ่งก็คือว่า โอเค การขายของสดเนาะ การขายของสด การเก็บรักษาเทคนิคต่างๆในการที่จะรักษาผลไม้เราอ่ะ ไม่ให้มัน ให้ ให้ ให้มันดู ดูดีน่าซื้อทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คนขายของสดคงจะรู้ดีเนาะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ยากที่สุดเลยนะ <laughs> เสียงสูง เสียงสูง เก็บกด รู้สึกมันเก็บกด <laughs> ใช่ เก็บกด สิ่งที่ยากที่สุดเลยของงานขายผลไม้คืออะไร โอเค ถ้าเรา ถ้าจุ๊บ จุ๊บหมายความว่า ถ้าจุ๊สามารถขายคนเดียวได้อะ มันจะไม่มีปัญหาเลย <laughs> แต่ทีเนี้ยการทำงานร่วมกับคนอื่น คนอื่นในที่นี้คือใช่ ธุรกิจทุกอย่างมันจะต้องมีพนักงาน ถูกต้องไหม มันจะต้องมีพนักงาน แล้วโอเค พนักงานที่เป็นพนักงานที่รู้งานน่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่าย แต่จูเนี่ยจะต้องเจอประเภทว่าพนักงานน่ะมือใหม่ทุกปีไงคะ จะต้องสอนทุกปี จะต้องปวดหัวกันทุกปีอ่ะ เออ จะต้องเจอเด็กที่ไม่มีประสบการณ์ทุกปีอ่ะ เพราะว่างานเราอ่ะมันเป็นงานอ่ะช่วงหน้าร้อนระยะสั้นๆใช่ไหม สามสี่ เดือนอะไรเงี้ย คือจะไม่ใช่งานที่แบบว่ามีพนักงานประจำ ส่วนใหญ่น้องๆที่มาช่วยขายก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ช่วงปิดเทอมแล้วมาหารายได้พิเศษอย่างเงี้ย นั่นน่ะคือความยากที่สุดของจูเลย <laughs> แล้วเด็กที่เนี่ยเด็กฟินแลนด์น่ะเขาเป็นอะไรที่บางคนในอีโก้สูงมากไงคะ คือแม่ก็ต้องห้ำหั่นกับเด็กอ่ะทุกปี คือปวดหัวมาก เอาบอกตรงเครียดมากกับกับกับปัญหาเนี้ยเครียดมากที่สุด คือถ้าถ้าถ้าสามารถขายเองได้ทุกวันแล้วก็ทั้งสามกะนี้ทำไปแล้ว <laughs> แต่นี่มันไม่สามารถ มันจะต้องมีพนักงานไง อืม ค่ะ วัตถุประสงค์หลักๆในการทำคลิปนะ ก็คือ นั่นแหละ อยากจะเม้าท์มอยกัน พูดคุยกัน แบ่งปันประสบการณ์เรื่องราวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแค่นั้นแหละ หลักๆ นั่นล่ะค่ะ ยังไงก็เดี๋ยว เม้าท์มอยกันต่อในโอกาสหน้าเนาะ จุก็จะ คิดหาเรื่องหาราวมาพูดคุยกัน มาเม้าท์มอยกันละกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามชมแล้วก็ แสดงความคิดเห็นได้นะคะ คิดยังไงอยากจะสื่อสารอะไรอะไรอย่างเงี้ย พูดคุยกันได้เลย ตำหนิอะไรติเตียนอะไรหรืออะไรเงี้ย ก็คือยินดีเลยก็คือแบบ พูดคุยกันได้เลยนะคะ เนาะ ไปละ แค่นี้ก่อน คั่วต่ออีกนิดนึง เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
เหลืองได้ที่แล้วค่ะ สวยละสวยละ แต่แม่บอกว่าให้หักดูข้างในด้วยว่า เออ ให้มัน ให้ข้างในมันมีความเหลืองด้วยอ่ะ มันจะ มันจะหอมกว่า เสร็จแล้วค่ะข้าวคั่ววันนี้ จุปั่นแล้วก็มาโขลกต่ออีกนิดหน่อย ก็ได้ประมาณนี้ ไม่ละเอียดมากก็ถือว่าโอเคละ ดีมากแล้วสำหรับจุ <laughs>